มากินยำยกร้านครับจากร้านโคตรแซ่บยโสธรนะครับทุกคนอันนี้ 999 ส่งฟรีทั่วไทยอันนี้พี่เขาฝากมาบอกนะครับทุกคน คือนี่แซลมอนหมึกนะครับปูนะครับไข่แดงเค็มกุ้งสุกกุ้งสดนะครับมีหอยแครงมีหมึกไข่หมึกอีก3 <laughs> หมูยอนะครับอะไรไส้กรอกนะครับกั้งนะครับทุกคนแล้วก็เป็นพวกเครื่องยำต่างๆแล้วก็น้ำยำตัวนี้ก็คุ้มอยู่คุ้มอยู่ แล้วก็จะมีตัวนี้ทุกคนไข่ปูมากระปุกหนึ่งอย่างนี้เลยนะ ขอใส่ไม่หมดแล้วกันเสียดาย ไข่แมงดาก็กระปุกอย่างเงี้ยนะ ไข่ปลาริวกิวเรียวเซียวอะไรก็ว่าไป ขอราดกับไข่หมึกเลยนะครับทุกคนรวมไข่ลงไปอุ้ย ทำไมมีกระเป๋าสองกระเป๋าอย่างเงี้ย เย็นเจี๊ยบ พอส่งห้องเย็นมา999ส่งห้องเย็นฟรีทั่วไทยก็โอเคนะ แบบ ปีใหม่อย่างเงี้ยทุกคน ญาติญาติรวมตัวกันกินได้เป็น10จริงๆอันนี้ไม่จกตา แต่สั่งไปแล้วอ่ะ รบกวนรีบกิน มันก็ถือว่าเป็นของสดอยู่นะแซลมอนดีนะ แต่ถ้าเกิดใครสั่งไปแล้วแบบ จกตามาบอกกี้นะเดี๋ยวกี้ไปจกตาร้านต่อ <laughs> ทุกคนต้องได้แบบกี้ ไข่หมึกอย่างเงี้ยประมาณ 2-3 ชิ้นนะทุกคน อันนี้มันตัวใหญ่อยู่นะหรืออาจจะ4นะถ้าเกิดตัวเล็กหน่อย แซลมอน5 6 7 8 ชิ้น แต่ชิ้นไม่ใหญ่นะประมาณนี้นะ แต่ก็โอเคแซลมอนสด น้ำยำเลิศ กั้ง4ตัวนะทุกคน กั้งแน่นกั้งสด น้ำยำทำอร่อยขึ้นจริงๆเผ็ดเปรี้ยวแซ่บ มันจะรสชาติแบบว่าเปรี้ยวหวานตามด้วยเค็มครับ เหมือนสมัยก่อน มันอาจจะแบบมีติดเค็มติดกลิ่นปลาร้าเยอะแต่อันนี้แบบว่าอร่อยขึ้นเยอะเลยทุกคน หอมมะนาว หมูยอ หมูยอดี ร้านเขาอยู่ยโส ก็เทียบเท่าอุบลแหละทุกคนเพราะว่าเป็นแบบบ้านพี่เมืองน้องดังนั้นพวกหมูยออร่อยอยู่ละ ไข่ปลาริวกิวเรียวเซียวแล้วแต่คนจะเรียก มันจะหนึบหนึบกรึบกรึบ กี้เห็นเฉพาะตอนที่กี้เห็นครั้งแรกเลยนะตอนที่กี้ไปอยู่พัทยาทุกคน แถวพัทยาจะมีเยอะมันแบบหนึบหนึบกรึบกรึบ กิโลนึงก็แพงอยู่ ยังเหลืออยู่นะเนี่ย กุ้งสด ตัวไม่ใหญ่ แต่ก็มีมาให้ประมาณ3ตัว จะดูสดนะ สด ไส้กรอก เดี๋ยว น้ำยำเย็นมากตอนนี้ <laughs> กี้ออกจากกล่องโฟมแล้วกี้ก็กินเลย ฉ่ำๆ พี่เจ้าของร้านน่ารัก แล้วกี้ก็เคยไปเห็นหน้าร้านเขาที่ ยโสแล้ว เชื่อถือได้สั่งได้ เดี๋ยวนี้เวลาใครจะส่งอะไรให้กี้ทานอย่างเงี้ยทุกคนกี้ขอบคุณมากเลยนะที่แบบว่าเอ็นดูอยากให้กี้ลองชิมนู่นนี่นั่น แต่ว่าบางทีอ่ะกี้ก็ต้องมีการแบบควบคุมคุณภาพช่วยทุกคนด้วยเวลาที่ทุกคนไปสั่งทานตามอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยมันต้องมีหน้าร้านนะอย่างน้อยๆหรือไม่ก็มีสถานที่ประกอบการที่ชัดเจนบางทีถ้าเกิดว่าทุกคนส่งมาแล้วแบบว่าเอ๊ะ สุดท้ายแล้วคนไปสั่งตามโดนเชิดเงินหนีนะกี้ก็เสียหายเหมือนกันดังนั้นกี้ก็ อาจจะต้องขออนุญาต แบบผู้ประกอบการที่อยากส่งอะไรมาให้ทานอย่างเงี้ยถ้าเป็น อยากให้ทำธุรกิจมาประมาณนึงก่อนให้มันมีอะไรชัดเจนแล้วเดี๋ยวให้กี้เห็นว่า มันน่าเชื่อถือนิดนึงอย่างเงี้ยครับแล้วก็กี้เป็นกระบอกเสียงต่อให้ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องรสชาติหรือการตามไปทานเนี่ยมันก็แล้วแต่ ความน่าทานของอาหารแต่ละอย่างเนาะ แซลมอนยังดีเลย แต่หมึกเขาใช้เป็นหมึกอาร์เจนตินานะทุกคน หัวถั่วกันไปเนาะ คิดว่ามันจะมาคุ้มกับพวกไข่หมึก ไข่หมึกหนึ่งพวกไข่ต่างๆเนี่ย แล้วก็ของทะเล แซลมอน ชิ้นไม่ใหญ่แต่สดก็โอเค ปลารูปรูปรูมีปูด้วยนะจ๊ะ หนึ่งตัว โอ้โห สด ถ้าใครได้ไปแล้วกินเลยหรือไม่เกิน1วันอ่ะได้อยู่ทุกคน ของสดเนาะ <laughs> จะไปทิ้งไว้หลายวันเหมือนกับบ่ได้เนาะ <laughs> มันบ่ใช่ของแปรรูป อู้แต่น้ำยำแซ่บเลย เดี๋ยวจะหาว่าแบบ มาช่วยเขาขายของอย่างเดียวจริงๆก็ไม่ทุกคน ก็แนะนำด้วยอะไรที่แบบว่ารู้สึกแบบ ยังไม่ โอเคอย่างเงี้ย หรือก็แล้วแต่ทุกคนตัดสินใจนะว่า จะอยากไปซื้อตามหรือเปล่าก็แล้วแต่นะครับ แต่เขาเรียกว่า เผื่อบางคนเห็นว่าแบบว่าอุ๊ยมันเหมาะกับเขาเนาะ หนึ่งคือรอที่บ้าน บางคนไม่ได้อยู่บ้านในเมืองอย่างเดียวทุกคน บางทีเขาอยู่ ต่างอำเภอ อยู่นอกเมืองออกไปจะทานพวกนี้ทีก็ต้องแบบขับรถมากินในเมือง แล้วบางทีแบบญาติๆก็แบบไม่สะดวกมากิน ในเมืองด้วยไปเข้าไปร้านอาหารแต่ละทีอย่างเงี้ย สั่งไปกินกับญาติๆที่บ้านเลยมันก็ เป็นความสะดวกอีกรูปแบบหนึ่ง ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า อยู่ใกล้ ร้านอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไปทานที่ร้านสดๆเลยได้แต่ว่าอันนี้ก็อำนวยความสะดวกให้กับคนที่ ไปมาลำบาก รอกินที่บ้านจบๆ ยังไม่ได้กินอะไรครับครบหมดยัง กุ้งสุกกุ้งสุก แต่พวกไข่ต่างๆนี่ดีทุกคนไข่เขาแบบ คุณภาพดี เรียวกิวเรียวเซียว แมงดาก็จะมันๆกรุบๆ มันๆเลยนะอย่ากินเยอะมึนหัว ไข่ปู กินคนเดียวไม่หมดเด้อ <laughs> ต้องกินแบบปาร์ตี้เนี่ยเหมาะสำหรับช่วง ปีใหม่ ไข่กี้ไม่ค่อยชอบกินเลยเนี่ยทุกคน อะไรนะ ไข่แดงเค็ม มันดูสีสวยน่าทาน แต่มันติดแค่ว <laughs> คือ ของปริมาณเนี่ยคือสมควรเลยครับ คิดว่าไม่ถูกไม่แพงหรอกทุกคน ของสดแต่อาจจะแบบไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่แบบบึ้มบึ้มเนาะ แต่มีให้ครบทุกอย่างที่อยากกิน กั้งเกิ้งอย่างเงี้ย เผ็ดอยู่เด้อ แต่พวกยำมันเป็นเผ็ดที่ ไม่เผ็ดลึกมากครับเพราะมันเป็นการตักราดมันไม่ได้แบบตำ ลงไปเลย กินกับข้าวโพดก็เพลินๆ ถ้าใครอยากสั่งก็ ร้านโคตรแซ่บยโสธรระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะเดี๋ยวกี้แท็กให้ นะครับทุกคน วันนี้ ลาเพียงเท่านี้ครับ Enjoy ช่วงปีใหม่กันนะครับทุกคนเดี๋ยวกี้ก็จะกลับอุบล ยาวๆจวดๆจวดๆที่อุบลนะครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย หรือจะข้ามไปเที่ยวลาว คิดอยู่ว่าจะไปปากเซหรือสวรรณเขตดีบ๊ายบายนะครับ